สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเปิด งานกับบรรยากาศ อย่างดีเลิศอลังการค่ะทุกคนค่ะมาเราอยู่กับป๋าเย้ยสายดันนี่ แต่ตีนไม่เปล่านะคะ ใส่รองเท้าอยู่ กิ้วกิ้ว โอ้ มันคือกันเด้เนาะฟังเสียงป๋าเย้ยครับนี่ ผู้ใดว่าบ่มันจะพึ่งว่ามันละเอา ว้ายเหยียบคักปั่นไว้รุ่นบนเด้ล่ะพี่น้องค่ะ ผู้เฒ่านี่ โอ้ยเปิ้นไปแล้วค่ะ ทีมงานเรามาแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้องใบเตย แล้วก็นู่นอยู่มุมนู้นค่ะทุกคนค่ะ นู่น เจ้าหมอนทอง เจ๊พึ่งคิดออกแล้วว่าจะให้ชื่ออะไร เจ๊พึ่งชอบกินทุเรียนนะคะ ชื่อเจ้าหมอนทอง โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ ชื่อนี้โอเคนะคะ เออซื้อหมอนทองนี่แหละ ให้มันแสบๆนุ่นๆ <laughs> ทะเลทรายอยู่นู่นค่ะ เหลือพี่ใหญ่ค่ะ พี่คงคอยยังไม่มา เหลือคุณคงคอย คอยคุณคงคอยก่อนนะคะ หัวหน้าจรอยหัวหน้าจรอย วันนี้จวดจวดกันเลยนะคะ แดดออกดีมากเลยค่ะ ฟ้าฝนเริ่มเป็นใจเริ่มเข้าข้างเราแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โหสนุกสนานแหละวันนี้เนาะสิลั่นบ่ลั่นสิแปรดบ่แปรดทอบ่ใหญ่กะซ้ำแล้วเหยียบลงไปเหยียบให้มันมิด ให้มันจำคักๆโลดนะคะถ้าทุกคนค่ะคนขุดบวกแล้วเนี่ยนั่นบวกหนึ่งแล้วค่ะบวกนี่ก็คือหลุมแล้วนะคะ เป็นหลุม เป็นหลุมเป็นแอ่งเป็น บ่ออะไรเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ บวกน้อยๆ <laughs> เผื่อบางท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในภาษา ภาษาลาวเนาะแล้วแต่ถิ่นฐานตรงไหนเขาพูดกันค่ะ บางทีมันก็หลุดออกมาก็อธิบายให้ FC ฟังนิดหนึ่งเนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ย FC ของเจ๊พึ่งสบายกันดีไหมเอ่ยได้ไปไหว้แม่กันไหมได้โทรหาแม่กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยได้รับพร แบบเยอะแยะเหมือนเจ๊พึ่งไหมเจ๊พึ่งได้รับพรเยอะมากนะคะ แล้วก็พรส่วนหนึ่งขอมอบแด่ FC ของเจ๊พึ่งพรจากของพระคุณพ่อพระคุณแม่นะคะ คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และดีที่สุด เจ๊พึ่งก็ขอมอบถึง FC ของเจ๊พึ่งด้วยเช่นกัน ให้เจ๊ แม่บอกว่าให้หากินให้มัน ให้ร่ำให้รวย ให้ได้เงินหลายๆซ้ำกองพ้นนี่เป็นจังได FC แม่ก็พ่อเจ๊พึ่งนี่อวยพรมานี่ FC ถ้าเบิ่งเด้ออัน ให้สมพรดังใจ ที่ว่าเพิ่นปรารถนาที่เพิ่นอวยพรเฮามาเนาะเฮ้ยให้ได้เงินสำกองโพ้นพะนะเขาเลือกเอาโพ้นใหญ่ๆเนาะพี่น้อง อ้าว ม่วนๆ ซื่นๆ กันต่อไปค่ะ มื้อนี้ค่ะ สำหรับการทำงาน เบิ่งทรงไปแล้ว ดินคือสิบ่พอดอกค่ะ บ่ม่มสนามดอก เบิ่งทรงไปแล้ว บ่ม่ม จั่งใดก็บ่ม่ม เฮาสิต้องได้เปิดป่าทางพุ้นอีกแน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ เปิดป่า ป่านั่นก็คือป่าอันยางพาราค่ะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ประมาณ 12 ล็อก ล็อกละสี่ห้าต้นนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ก็เฮาก็ต้องได้เปิดขยับเข้าไปค่ะ เพื่อที่สิได้เอาดินเข้าไปเทในสนาม เดี๋ยวเจ๊ผึ้งสิไปอัปเดตอยู่สนามให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ หัวหน้าบ่กินข้าวบ่น้อ บ่กินข้าวบ่ กินบ่ข้าวอ่ะ บ่กินก็เอา อันสิขับรถหนีละเด้อ ถ้าบ่กินนี่ ฮะ มื้อนี้บ่มีหยังดอก มื้อนี้ได้อันไก่ทอดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลย มาซื้อกับข้าวสำเร็จเอา ได้ไก่ทอดจ้า ได้ไก่ทอดกับปลาอัน ปลากระป๋อง <laughs> เฮ้ย จังใดก็กินไปก่อนเนาะพี่น้องค่ะ อยากกินแซ่บกินนัวไปกินบ้านเฮา อันกินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกนี่ก็กินอีหยังก็กินไปหั้นน่ะ แม่นหยังนั่น แม่นหยังนั่น ฮะ คือไปย่อมือใส่ปลาล่ะ นี่นี่นี่ ปลาอยู่นี่เด้ นี่นี่ พี่น้องเห็นปะ เนี่ย พ่นน่ะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดทางให้รถหกล้อกลับทาง กลับหน้ากลับหลังหรือเปล่า จังบ่ต้องถอยไกล สงสัยสิแม่น สงสัยสิแม่น ไปแล้ว ไปทางไหนล่ะนั่นน่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พุ้นน่ะ เสียงอ่ะ มาน่ะ เอ้ย อันแบบใดเนาะนี่เนาะ สิขุดซื่อใดก่อนละอ้าย เอาตมออกก่อน หรือสิเอาอันใดออกก่อน อ้าว คือไปขุดหยังจุกโลกอยู่นั่น ปลาแล้วเกตบางหัน แล้วเจ้าก็บ่ขุดแต่โดนแล้ว มันแบบใด อันนี้แค่สงสัยเด้อ บ่ได้ตั้งคำถาม <laughs> เดี๋ยวก็สิว่าฮู้ดีแท้ก็สิว่าอีกนะ อันนี้แค่สงสัย แค่สงสัย แค่สงสัยค่ะทุกคนค่ะ อ้าว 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 คลุกดินคลุกตมเลยเด้นั่นเด้อ แบบพี่น้องค่ะ โอ้ย มื้อนี้แดดออกดีคักเลยพี่น้องค่ะ เอ้ย บ่ทันส่ำใดส่ำเหงื่อแตกพรักแล้ว อ่ะ ติดแล้ว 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 อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ย น้องตาลจ้ะ น้องตาล โอ้ย น้องตาล น้องตาล น้องชายของเรานี่เอง แวบๆ มาเยี่ยมหัวหน้าจร๊ย นี่ ตาลดัมซิ่งบัดติ เห็นนะ เออ เขาไปกดติดตามให้เพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เพิ่นมาถ่ายหัวหน้าจร๊ยคือกัน อ้าว ถอยไป ถอยมันตรง ถอยมันตรงเด้อพี่น้อง อันนี้เจ้าไก่อบ <laughs> ถ้าเฮียสาก็เอิ้นว่าไก่อบฟาง เพิ่นนะ เพิ่นว่า อบซื่อๆ ก็บ่ได้เด้ ต้องอบฟาง อ่ะ ไป ถอยยาวไป ยาวไป ยาวไปค่ะ ไปแล้ว เที่ยวแรกของวันนี้ค่ะ วันที่อากาศดีที่สุด ตั้งแต่ลงสระนี้ก็ว่าได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุด เอ้ย บรรยากาศเป็นใจที่สุด เออ ทางก็เริ่มเข้าที่เข้าทางดีที่สุด อ้าว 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 เที่ยวแรก เที่ยวแรก เที่ยวแรกดีก็ต่อไปก็ดีเสมอค่ะ <laughs> เอ้ย เจ๊ผึ้งก็พอเว้าได้ เว้าได้หัวล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าถือสา อย่าว่าเจ๊ผึ้งจังสันจังสี่เด้อ บางทีก็ไม่อยากให้ตัดสินที่คำพูดนะคะ เออ ไม่อยากให้ตัดสินคำพูด หรือว่าแค่เพียงแค่ 10 นาทีที่เราได้คุยกันอย่างนี้นะ ไม่อยากให้ตัดสิน อยากให้มองกันนานๆ <laughs> เขาบอกว่าคบกันกับคบให้โดนๆ คบที่นิสัย เออ อย่าคบแค่ความผิวเผินภายนอก ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เที่ยวแรก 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 ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว นี่ ใบเตยไปแล้วค่ะ ไปเทสนามพุ้นล่ะพี่น้องคะ แล้วจังพบพ้อเด้อ เดี๋ยวให้ป๋าไป เดี๋ยวป๋าก็ลงไปละ ป๋าก็สิไปสนามคือกัน มื้อนี้เฮาก็สิไปสู่สมบุกสมบัน ไปสายลุยกันอยู่พุ้นล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่ะ แล้วจังพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดมื้อ โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ